โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มา วิ่งรถ สกรีนนะผม ก็สกรีนกันนี้ก็เป็นสกรีนที่ผมโหลดมาจากใน YouTube นะผม ก็ชื่อรถก็เลิฟตากสินนะผมถ้าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยครับผม คันนี้ผมโหลดมาจากใน YouTube นะครับ คือช่องมันบางทีผมตัวผมจำไม่ได้บางทีผม คือช่องมันเราวันต้องไปหาเองนะเพราะว่ารถแจกก็มีเยอะครับผม ผมขออนุญาตเจ้าของ สกรีนด้วยนะเจ้าของสกรีนแล้วก็เจ้าของช่องด้วยครับผม นี่ครับผมก็ผมรีวิวนี่ผมจะรีวิวแต่ภายนอกนะเพราะภายในมันก็เป็น ของเดิมผมอยู่แล้ว นี่ครับผมสกรีนแล้วแต่คนทำนะ แล้วแต่คนทำแล้วแต่ช่างครับผม นี่ครับผม คือเกมบัสนะผมเล่นตั้งแต่แมปมันยังไม่มีแมป สะพานสูงนะ ผมเล่นตั้งนานแล้วเกมบัสนะ ผมเล่นตั้งแต่รถหมด ของไทยที่เขายังไม่ ที่ว่าเขายังไม่ได้ทำทีครับผม ก็คันแรกๆกันน่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเลสสกายมั้งครับผมที่ว่า รถหมดคันแรกๆนะคันที่ว่าเขาทำกันนะ ถ้าว่าตัวผมจะไม่ผิดนะ นี่ครับผม คือผมมันถ้าให้ผมรอนี่คลิปมันจะช้าครับผมก็ตัวผม ขออนุญาตข้ามครับผม นี่นะผมก็คือถ้าว่า ตัวเราตั้งค่าได้นะตั้งค่าให้เห็นผู้โดยสารในรถหรือไม่เห็นนะผม โอเคครับผมขออนุญาตวิ่งภายในนะผม ก็ตามผมว่าผมขับเห็นไหมตัวผมก็ขับเห็นนะผม เพราะคันนี้ สติ๊กเกอร์ก็อยู่ตรงกลางกระจกเลยครับผม ไปครับผม มองไม่เห็นไฟเบิร์นครับผมแป๊บนึง ผมขออนุญาต ปรับมาเป็นกล้องนอกก่อน ไปครับผมไฟเขียวแล้วนะ สกรีนเยอะครับสกรีนที่เขาแจกกันใน YouTube นะเพราะว่า คือเพราะว่าตัวเราต้องไปหาเองนะ เพราะบางคลิปนี่เขาจะมีอยู่แต่คลิปนะคือลิงก์สกรีนอะไรมันก็ไม่มีครับผมหรือว่าบางคลิป คือบางช่องเขาก็ปิดลิงก์ไว้แล้วคือตัวเราก็ จะไปโหลดไม่ได้นะ มันแล้วแต่ มันก็แล้วแต่คันด้วยครับบางคันก็โหลดไม่ได้ บางคันก็จะสกรีนชัดครับบางคันก็จะเบลอๆหน่อย ก็เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวนะผมเดี๋ยวผมพาไปเที่ยว พอเราขึ้นทางไอ้ตรงนั้นเสร็จให้เราเลี้ยวขวานะผม ให้เราเลี้ยวขวาหรือว่าจะตรงก็ได้ครับผม ขวามือเนี่ยปั๊มน้ำมันครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตขับภายในนะผม ก็คลิปส่วนมากถ้าว่าผมวิ่งรถส่วนมากผมจะ น้อยนะผมคือว่าผมจะ อัดคลิปไว้น้อยนะคือถ้าอัดเป็นชั่วโมงนี่คลิปมันยาวเกินครับผม เพราะที่ผมวิ่งให้ดูนะว่า สกินแจก ก็เอามาวิ่งได้ครับเพราะว่ามันก็สวยอยู่นะผม มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนบางคนก็สั่งทำครับผม สั่งทำหรือว่าซื้อต่อมาก็ใน Facebook ก็เห็นโพสต์กันเยอะนะ โพสต์ขายครับผม แต่เรื่องราคาคันไหนมั่งก็ต้องไปดูในเพจได้ครับในเพจในกลุ่มในหน้าเฟซบางคนก็โพสต์นะผม นี่ครับผมก็ตัวเราก็เข้ามาได้นะผมพวกนี้ ส่วนมากตัวของผมจะมาถ่ายตรงนี้เยอะรูป นี่ครับผม น่าจะขึ้นไม่ได้ครับบนนี้ คันนี้ก็สวยอยู่นะครับผมมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ คันนี้ถ้าว่าผมจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นทรงใบไม้ไหมหรือว่าทรงอะไร หรือว่าทรงยูโร หรือพูดผิดหรือว่าทรง รูปคอปไหม ถ้าว่าผมพูดชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะผม ทรงรถนะ นี่ครับ สำหรับคนไหนที่จะให้ผมรีวิวคันไหนก็ บอกได้ครับผมหรือว่าทักแชทมาคุยได้ครับผม จะส่ง สกินส่งสกินแจกก็ได้นะผม สกินที่เขาแจกต่อมา แต่ถ้าเจ้าของเขาว่าหรือว่าเขามีปัญหาตัวผมก็ไม่เกี่ยวนะ คือไม่เกี่ยวยังไงก็คือผมบอกให้ต้องไปคุยกับคนนี้เอาเพราะคนนี้ก็ส่งมา ให้ผม ก็เดี๋ยวเรื่องสกรีนเดี๋ยวเรื่องเที่ยวดราม่ากันอีกเดี๋ยว ว่าเอาสกรีนคนนู้นมาใช้สกรีนคนนี้มาใช้หรือเอามาแจก หรือเอาสกรีนหลุด เดี๋ยวจะสกรีนหลุดครับผม แต่ผมบอกแล้วนะคนไหนที่ส่งมาให้ผมนี่ถ้าเขาบอกห้ามแจกก็คือผมจะไม่แจกครับ แต่ส่วนมากผมจะแจกน้อยนะสกรีนส่วนมากดูได้ครับสกรีนแจกส่วนมากก็เป็นสกรีนผม ที่ว่าผมทำเองนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับผมก็ตัวผมแค่ขับรถเที่ยวครับผม ก็ ผมอัดคลิปเที่ยวครับก็คืออัดคลิปขับรถนะผมเพราะว่าของผมเงินในเกมผมมีเยอะครับ นี่มีล้าน ก็มี13ไหมครับผม น่าจะ13ล้านไหม ก็น่าจะ13,277,008ก็คือ830ครับผมก็ ตังค์ไม่เยอะครับก็คือที่ผมมีเยอะเพราะว่าผมไปวิ่งรับผู้โดยสารเนี่ยส่งกลับจะไปดูโฆษณาที่ว่าผมทำให้ดูนะที่ว่ามันเป็นกล่องของขวัญที่ตัวหนังสือแดงขึ้น คือที่ว่ามันขึ้นอยู่ขวามือจอครับที่ว่ามันเป็นกล่องของของขวัญมันมีเลข1กับเลข2ที่เราไปกดได้2ครั้ง ครั้งแรกได้ 15,000อ๋อครั้งแรกน่าจะ ถ้าจะไม่ผิดก็ได้ 25,000 กับ 15,000ไหมอ๋อเดี๋ยว น่าจะครั้งแรก 15,000 ครั้งที่2นี่ 10,000ครับผมถ้าว่าผมจะไม่ผิดนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม